สวัสดีครับ ผมมะเดี่ยวรักเมืองไทยนะครับ วันนี้ มาพบกับผมอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ คลิปนี้ผมจะ มารีวิวล้างปืนคู่นะครับ เพราะว่าผมได้ทำการเอาอาวุธปืนไปยิงทดสอบแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปทำการล้างอาวุธปืนเนี่ย ผมบอกก่อน อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ปืนกล็อกเนี่ยมันเป็นปืนที่แบบเออหลายคนเขาบอกนะครับ ว่าเป็นปืนที่ต่อสู้ดีนะครับ ไม่ยุ่งยาก และที่สำคัญเนี่ยปืนกล็อกเนี่ยเป็นปืน ที่อยู่ในถือว่าป้องกันตัวได้ค่อนข้างจะแม่น แม่นอย่างน่าตกใจเลย อันนี้คือสำหรับตัวผมนะครับสำหรับ วันนี้ที่ผมจะทำการล้าง ผมเอาไปยิงทั้งสองตัวนะครับ ก็เป็น ตัวนี้ครับก๊อกสี่สิบสาม แล้วก็ ก๊อกสิบเก้านะครับ เป็น เจนโฟร์ด้วยกันทั้งคู่นะครับ เป็นเจนโฟร์ด้วยกันทั้งคู่ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการแยกชิ้นส่วนแล้วก็โยนลงในน้ำมัน พร้อมๆกันครับสำหรับน้ำมันที่ผมใช้ล้างในวันนี้ก็ เป็นเบนซินเหมือนอีกเช่นเคยครับ เพราะว่า ผมสังเกตการล้างปืนนะครับ ที่ผมล้างนะ ผมลองมาทุกอย่างแล้ว ไม่มีอะไรได้ดีเท่ากับน้ำมันเบนซินนะครับ เพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันปืนก๊อกเนี่ย ผมจะทำการถอดชิ้นส่วนแล้วก็โยนลงน้ำมันแล้วก็จะทำการล้าง โอเคครับเพื่อนๆตามมาดูครับ ก่อนอื่นนะครับปลดแมกกาซีน ไม่มีลูก เคลียร์ปืน โอเคครับ ปืนปลอดภัย ผมจะทำการ ถอดปืน อ่ะโอเคครับ อ่ะ ถอดปืนแล้วนะครับ มันมีเพียงแค่นี้ครับ อ่ะ ต่อไปก๊อกสิบเก้าเช่นเคยครับ ปลดแมกกาซีน ปืนปลอดภัยครับ ขึ้นลำ ลั่นไกปืนปลอดภัยครับ เดี๋ยวจะทำการถอดปืนแล้วครับ โอเคครับ ผมถอดปืนแล้ว สาเหตุที่ผมจะล้างปืนเองส่วนใหญ่เพราะว่า ปืนพวกนี้ ผมจะค่อนข้างล้างเอง เพราะว่าปืนสั้นเนี่ย ผมมีพอจะถอดได้ ถอดได้ล้างได้ เหตุผลที่ผมไม่ล้างในสนามไม่ใช่ว่าผมเสียดายเงินนะ เพราะว่าล้างไปแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่บางคนนะครับ เขาล้างปืนเนี่ย เขาล้างปืนเราเป็นรอย รอยเวลามันเป็นรอยแล้วเนี่ย มันจะมีผลต่อความรู้สึก ของเจ้าของปืน ฉะนั้นปืนพวกนี้ส่วนใหญ่ถ้าผม เลือกที่จะล้างเองได้ ผมจะทำการล้างเองนะครับ ต่อไปนี้เราจะเอาลงในน้ำมันเบนซินแล้วนะครับ ตามมาดูเลยครับ สำหรับอุปกรณ์ ที่มีก็คือแปรงสีฟันนะครับ อันละประมาณสิบกว่าบาท แล้วก็ แปรง แยง แยงปากปากลำกล้องนะครับ แยงลำกล้อง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ผมจะใส่ไปให้หมดนะครับ อันนี้ก็คือชิ้นแรก เป็นเฟรม ชิ้นที่สองก็เป็นเฟรมนะครับ ชิ้นที่สาม ก็แมกกาซีน แมกกาซีน ต่อด้วย ไกหลอด นะครับ ลำกล้อง อ่าครับผม แล้วก็เฟรม เอ้ย แล้วก็สไลด์นะครับ อ่าครับ แบบนี้ ผมจะทำการแช่ไว้ประมาณสักสิบหรือสิบห้านาทีนะครับ หรืออาจจะนานกว่านั้นแล้วแต่อารมณ์ผม ผมจะให้ น้ำมันเบนซินเนี่ย มัน กัดเขม่าเอาคราบสกปรกหรือคราบน้ำมันเก่าที่เราหล่อลื่นเอาไว้นะครับ ให้มันหลุดร่อนไปก่อน มันจะได้ทำการได้ทำทำความสะอาดได้สะดวก เพราะว่าปืนมันจะได้ไม่ต้องเกิดสนิมในอนาคต ครับ เดี๋ยวเราแช่ไว้สักพักหนึ่งประมาณสักสิบนาที เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกัน ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ ผมแช่น้ำมันเบนซินเอาไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง นะครับ แล้วเรามาดูกันครับว่าผมแช่ไว้เนี่ย คือกล้องลองลองมาถ่ายดูข้างล่างนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับ ผมแช่ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง ผมเพราะว่าตะกี้เมื่อสักครู่ผมไม่มีเวลาไปซื้อขยะ นะครับ ไปซื้อของเขาเอาเขาของมาขาย ก็เลยไปทำการซื้อของก่อนแล้วก็ทิ้งไว้เนี่ยนะฮะ ผมก็เพิ่งเติมน้ำมัน เข้าไปใหม่นะครับ ให้มันท่วม ทีนี้ผมจะ ดึงชิ้นส่วนแต่ละชิ้นออกมานะครับ เหตุผลเพราะว่า ชิ้นส่วนอาวุธปืนมันจะได้ไม่ต้องกระทบกันนะครับ เดี๋ยวเอาตรงไหนก่อนกล้องซูมนะครับ อ่า เอาเฟรมก่อนดีกว่าเนาะอ่างั้นผมเอาลำกล้องก่อน เช็คลำกล้อง เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่าครับ นี่น้ำมันเบนซินจริงๆนะครับ ต่อไปสไลด์ครับ ทั้งคู่ ปกติครับ อ่าครับผม อ่า สไลด์ปกติครับ แมกกาซีน หลังจากถูกแช่หนึ่งชั่วโมง ปกติครับ อ่า ปกติครับ เฟรม เหมือนเหมือนเดิมครับ อ่า แล้วก็ ไกหลอด ไกหลอดก็ยังเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะทำการล้างตรงนี้ก่อนนะครับ ขั้นขั้นแรกนะครับ เรา เราล้างตรงตรงเฟรมก่อน นะครับ ขั้นแรกนะครับ ผมจะทำการล้างเฟรมก่อนนะครับ เฟรมหลังจากที่ผมแช่เนี่ยเบนซินท่วมๆอย่างเงี้ยครับ ก็ยังปกตินะครับแล้วผมจะทำการล้างภายในก่อนนะฮะ โดยใช้แปรงสีฟันเนี่ยนะครับ ค่อยๆล้างล้างนะครับ แล้วตรวจสอบดูว่ามันมีจุดไหน จุดไหนเอ่อมีมีปัญหาไหมนะครับ ค่อยๆตรวจดู โอเคครับ มันก็ยังเหมือนเดิม เราจะค่อยๆล้างตรงนี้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 นะครับ ล้างแล้วก็เช็ดไป คุณจะล้างปืนนานเท่าไหร่ จะช้าจะเร็ว มันไม่มีใครผิดใครถูก มันคือการเป็นงานศิลปะที่ล้างล้างปืนนะครับ โอเคครับ เราก็ล้างบริเวณหน้าไกเพราะว่าหน้าไกหน้าไกปืนเนี่ย มันสัมผัสเหงื่อเราโดยตรงนะครับ ขี้มือหรือคราบเหงื่อใครอ่ะ มันจะไปอยู่ตรงนี้ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ เราทำการล้าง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 ที่เราสัมผัสพื้นผิวของมันนะครับ อ่าครับผม เราล้าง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 ไว้นะฮะ นี่นะครับ ล้างล้าง อ่าครับผม อ่าครับ อ่า ล้างเสร็จนะครับ อ่า ผมก็ทำการแช่ไว้ก่อน ต่อไปก็เอาเฟรมของ Glock สี่สิบสามมาล้างนะครับ เราแช่ไว้แล้ว อ่ะ เราก็ล้างขัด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  ผมจะพยายามย่นย่อให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าคลิปยาวไปอ่ะ มันจะไม่มีคนดูนะครับ อ่า ครับผม ล้าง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 นะครับ นี่นะครับ อ่า อ่า ครับผม ครับ นี่นะครับ บริเวณตรงเฟรมปืนท้ายปืนนะครับ ของก๊อกสิบสาม ก๊อกสิบสามเนี่ยผมดูปุ๊บผมว่ามันบางมากเลยนะ นะฮะ เนี่ยลองเคาะดู เนี่ยมันบางจริง แต่น้ำมันเบนซินเนี่ยไม่สามารถทำมันทำปฏิกิริยากับเฟรมปืนก๊อกได้จริงๆครับ อ่านะครับ ลองดูครับ อ่า ผมล้าง เรียบร้อยครับ อ่า ทีนี้ผมจะทำการเอาขึ้นนะครับ ทั้งสองตัว อันนี้แช่ไว้อีกแป๊บหนึ่งเห็นไหมฮะ ก๊อกก็ยังเหมือนเดิมครับ โอเคครับเพื่อนๆ นี่ผมจะวางอย่างนี้ก่อน ให้น้ำมันมันระเหยครับ แล้วก็เอาใกล้มือสุดก็เป็นไกหลอดนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ล้างไกหลอดครับ อ่า ครับ ไกหลอด อ่า ล้างออก อ่ะ แช่ไว้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวพวกข้องใจอีกว่า มัน มันเมคหรือเปล่า อ่ะ ผมแช่ไว้อีกนิดนึงให้ดู อ่ะ อ่า ครับผม อ่ะ แช่ไว้ ต่อไปแมกกาซีน แมกกาซีนผมไม่ได้ถอดนะ แต่ผมจะล้างอย่างนี้เลย อ่ะ ล้างล้างล้าง เพราะว่ามันมีรูระบายให้คราบน้ำมันมันออก อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ อ่ะ นี่นะครับ ก็ยังปกติ นี่เคาะให้ดูเลยครับ นี่นี่นี่ อ่ะ นี่ นี่ไม่มีเหี่ยวไม่มีย่นนะครับ อ่ะ แช่ไว้อีกเหมือนเดิมครับ ต่อไปก็ก๊อกสี่สามครับ บรรจุหกนัดนะครับ อ่า ลองดู ผมก็ขัดเหมือนเดิมครับ ล้างเท่าที่เราล้างได้ครับ ไม่จำเป็นต้องถอดหมด แช่ไว้เหมือนเดิมครับ ต่อไปก็เอาลำกล้อง เอาลำกล้องของก๊อกสิบเก้าก่อน โอเคครับ ผมก็ล้าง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 แล้วก็ แช่แยงแยงไปนะครับ แยง แยงอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ แทงเข้าแทงออกเนี่ยฮะ นี่ เอาอยู่ในน้ำเลยเนี่ยอะฮะ คุณจะแทงด้านหน้าด้านหลังอ้าวไม่สำคัญแล้ว ขอให้ ขอให้มันลำกล้องมันสะอาดก็เพียงพอแล้ว นะครับ เพื่อนๆ นี่นะฮะ ลองดูครับว่ามันสะอาดหรือยังอ่าลองดูลำในลำกล้อง นะฮะ ถ้ายังไม่สะอาดยังไม่ใสก็ขัดต่อ ครับ ถ้าเกิดคุณมีเวลาว่างๆคุณก็ขัดไปนะครับ นี่นะฮะ ผมขัดไปแล้วบางส่วน นี่นะครับ อ่ะ ต่อไปผมก็แช่ไว้เหมือนเดิม เพราะว่าชิ้นส่วนไม่ใหญ่ ต่อไป ก๊อกสี่สิบสาม นี่เทียบกันดู เห็นไหมก๊อกสี่สิบสามกับก๊อกเก้ามมความหนามันต่างกันเลยเห็นไหมก๊อกสิบเก้าหนากว่าเยอะ ดูดิ อันนี้บางมันจะยิงแล้วมันจะแตกไหมเนี่ย โอเคครับเพื่อน แยงไป แยงล้างไปนะครับ อ่า ล้างจนทำความสะอาดจนแบบคิดว่ามันใสสำหรับตัวเราอะฮะ โอเคครับ แช่ไว้ นี่ฮะ ต่อไปเป็นก๊อกเฟรมก๊อกสี่สาม ผมก็ล้างเหมือนเดิมครับ เราบริเวณล้างบริเวณสไลด์เพราะว่าบริเวณสไลด์ข้างในนะฮะ ตรงหน้าจานที่ว่าเข็มแทงแทงแทงกระสุนเนี่ยนะครับ มันจะเป็นรอยอยู่ แนะนำครับ ให้หันตรงนี้ให้หันด้านหน้าแล้วเรา ล้างไปครับ อย่างนี้อย่างนี้ครับ มันจะง่ายต่อตัวเราครับ แล้วปืนมันจะไม่เป็นรอยก็ล้างขัดไปเรื่อยๆครับ อ่าครับผม อ่าครับ อ่าล้างไปเรื่อยๆ อ่าทีนี้เสร็จปุ๊บ เราคิดว่าเราสะอาดแล้วเราก็พยายาม พยายามล้างไป จนคิดว่ามันสะอาดมันสะอาดกว่าเดิมหรือ อะไรก็แล้วแต่ให้แบบมันโอเคนะครับ ผมก็แช่สไลด์ไว้เหมือนเดิม ครับ ต่อไปเป็น สไลด์ของก๊อกสิบเก้านะครับ อ่า ก่อนอื่นที่จะทำการล้างเฟรม ปืนก๊อกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเท้าฟาร์มให้ฟังก่อน ปืนก๊อกเนี่ย คนที่เขาเล่นกันปืนกันจริงๆ คนที่เขามีความรู้กันจริงๆนะครับ คนที่เขาเล่นปืนรุ่นเก่าๆ พวกเจนสามเจนสี่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเล่น ถ้าคุณลองสังเกตดู เขาจะใช้ปืน ก๊อกเจนสามมากกว่า เพราะว่ามันเป็นผิวเทนิเฟอร์ แต่รุ่นหลังๆมาเนี่ยมันไม่ได้ใช้ผิวเทนิเฟอร์กันแล้วนะครับ ปืนก๊อกมันอาจจะไม่ทนทานเหมือนเจนสามนะครับ เขาก็เลย เก็บเจนสามซะมากกว่า เจนสี่เนี่ยถึงออกมาเรื่อยๆก็ยังไม่ได้รับความนิยมเท่ากับเจนสาม นะครับ เพราะว่าเจนสาม เฟรมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดนะครับ ต้องเป็นเจนสามปีห้าสองเท่านั้นที่เป็นเทนิเฟอร์ที่ดีที่สุด นะครับ ต้องปีห้าสอง นะครับเพื่อนๆมาทีนี้เราวนกลับมาการล้างล้างปืนของเราต่อ นะครับ อ่ะผมก็จะล้าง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 นี่นะฮะ หลังจากที่ผมไปทำการยิงมาเห็นไหมฮะ มันมีร่องรอยการเสียดสีนะครับ เห็นผิวโลหะ เห็นไหมฮะ อ่าครับผม อืม โอเคครับ หลังจากที่ผมล้างเสร็จแล้วผมจะแช่ไว้อีกพักหนึ่ง เพราะว่าผมขี้เกียจ นะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ ผมทำการล้างอาวุธปืนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอาขึ้นมาจากน้ำมันนะครับ หลังจากที่ผมล้างเสร็จแล้วผมแช่ไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ เอ่อ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะบอกว่าแช่หรือไม่แช่เนี่ย เดี๋ยวคนอื่นจะไปทำตามมันอยู่ที่ความสะดวกของเรานะครับ เพราะว่าอาวุธปืนมันเป็นของเรา คุณจะแช่นานหรือแช่อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ตัวเรา อย่างผม ผมก็แช่ไว้ ถ้าผมมีเวลาผมก็มาล้างนะครับ เรามาดูกันครับว่าหลังจากที่ผมเอาขึ้นมากล็อกผิวปืนก๊อกยังเหมือนเดิมไหม นะครับ นี่นะฮะ ผมจะมาวางเรียงเอาไว้นะครับ ก๊อกสิบเก้านะครับ ก๊อกสี่สิบสาม นะครับ แมกกาซีน ครับ แมกกาซีน ไกหลอด นะครับ อ่า ไกหลอด ลำกล้องนะครับ แล้วก็แปรงสีฟันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ตอนนี้ผมปล่อยให้มันแห้งแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ปืนมันจะมีตรงไหนเสียหายไหม ก็ปกติหมดทุกอย่างครับ ไม่ว่าผิวไม่ว่าอะไร โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาหา อะไรมาทดสอบให้เพื่อนๆดูใหม่นะครับ อย่าลืมดูคลิปอื่นของผมด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ